นายพงเทพ เทพกาญจนาระบุว่ารัฐบาลต้องการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกฝ่ายเรื่องสภาปฏิรูปรวมถึงสื่อมวลชนนะคะที่มีความที่คิดเห็นแตกต่างกันค่ะ นายพงเทพ เทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศโดยพร้อมรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนรวมถึงสื่อมวลชนจึงได้เดินสายพบสื่อและที่ผ่านมานะคะได้มีการเข้าไปพูดคุยกับองค์กรธุรกิจซึ่งเสียงสะท้อนส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่ารูปแบบที่ดีที่สุดคือจะต้องมีการปฏิรูปที่เป็นกลางและคนส่วนใหญ่ยอมรับ โดยรัฐบาลจะทำหน้าที่ประสานงานพูดคุยกับกลุ่มต่างๆรวมถึงสื่อมวลชนที่มีความเห็นต่างจากรัฐบาลเพื่อมาร่วมปฏิรูปแต่ต้องยอมรับว่าสื่อเหล่านั้นไม่เปิดโอกาสที่จะร่วมหารือกับรัฐบาลขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า อยากให้ได้แนวทางเวทีสภาปฏิรูปภายในวันที่ 10 มกราคมนี้โดยจะใช้เวลาดำเนินการเร็วที่สุดประมาณ 60-90 วันแต่จะดำเนินการได้ตามที่ตั้งใจหรือไม่ต้องดูความเห็นของม็อบประชาธิปัตย์ด้วยส่วนการตั้งคณะกรรมการในเบื้องต้น 11 คนนั้นไม่ใช่ผู้ที่จะมาเลือกตั้งสมาชิกสภาปฏิรูปแต่จะเป็นแค่ผู้ที่จะมากำหนดกติกาในการเลือกตั้งค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะยังเปิดเผยอีกว่ารัฐบาลพยายามตั้งสภาปฏิรูปคู่ขนานไปกับการเลือกตั้งโดยจะทำให้เสร็จก่อนการเลือกตั้งถ้าเสร็จเร็วก็จะเป็นการทำงานที่คู่ขนานกัน นางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่าได้ขอความเห็นเรื่องการปฏิรูปจากกองทัพแล้วโดยกองทัพก็สนับสนุนให้เดินหน้าปฏิรูปเพราะอยากเห็นสถานการณ์บ้านเมืองสงบเรียบร้อยค่ะ